มาครับวันนี้มาเจอกับตัวแทนภูมิภาคแต้ม 1,745 ครับมาครับในกระดานแรก ดูฝั่งนั้นจะขึ้นเป็นมาตรฐานนะครับ ลักษณะแล้วนะครับ มาเจอกับ 5 แต้มของเราเนี่ยนะครับ นี่ขึ้นสูงเลยนะครับ 5 แต้มขึ้นสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยครับผม มาดูครับเขาว่าเขาจะทำยังไง ส่วนมากจะต่อนะครับ ยก9มา14นะครับ มาตรฐาน นี่ครับต่อขึ้นมาครับ เราก็ยกขวาครับ24 20นะครับ เตรียมตัวต่อ2นะครับ จังหวะนี้นี่ครับ ต่อ2ขึ้นไปนะครับ ถ้าเขาไม่ปิดนะครับ เขาปิดอย่างนี้แล้วก็เป็นเพื่อนๆจะทำยังไงครับ ถ้าจะต่อขึ้นไปไม่ค่อยดีนะครับ ยก23 18อย่างนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เลยนี้ครับ27 24มาเลยครับ ให้เขาต่อเลยนะครับ จังหวะนี้ ให้มาตรฐานต่อเลยครับ ถ้าไม่ต่อเราก็เข้าฮอตนะครับ นี่ครับต่อมา มาดูครับจังหวะนี้เขาจะเดินตัวไหนนะครับ เขายก6มา9อย่างนี้ไม่ต้องแทรก23 19นะครับ เราขึ้น21 17ไปเลยครับนี่จังหวะนี้นะครับ เขาลงมาแล้วก็นี่ครับแทรกมุมนะครับ ขึ้นกินแทรกกินไปเลยนะครับ ถ้าเขาปิดเราก็เดิน23 19นู่นแหละครับ ขึ้นไปมาดูครับว่าเขาจะไปตัวไหนนะครับ เขาเดินลงมาเราก็เข้าฮอตเลยครับ อย่างนี้สบายแล้วครับ อย่างน้อยๆก็ได้ฟรี1ตัวครับ ในก้อน3ก้อนนี้นะครับ มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหน นี่นะครับ ต้องเส้นฟรี1ตัวครับ ไม่งั้นก็จะเสียเยอะถึงกับแพ้ไปเลยนะครับ จังหวะนี้น่าคิดครับเพื่อนๆเราจะดึงฮอตกลับไปตาไหนดีครับ ระหว่างตา1กับตา12นี่นะครับ มี2ทางเลือกนะครับ ถ้าจะกลับไปตา1ก็กลัวจะประคองเบี้ยประคองหมากตัวเองไม่ได้นะครับ กลัวจะโดนไล่กินฟรีนะครับ ผมเลยตัดสินใจเดินไปนี่แหละครับตา12ครับ มาดูครับว่าเขาจะเข้าฮอตตาไหน เขาเข้าตานี้มาแล้วก็เดิน24มา19นี่แหละครับ เดินขึ้นมาเลยครับ ให้เขาจับกินเลยนะครับ นี่ถ้าเขากล้านะครับ <laughs> มาดูกันครับว่าเขาจะเดินตัวไหนนะครับ เขาฮอตกดอย่างนี้ครับ โอ้โห จังหวะนี้นะครับ เชื่อไหมเพื่อนๆผมคิดอยู่ตั้งนานนะครับ ว่าจะเดินตัวไหนครับ จนเวลาเกือบหมดครับ ค่อยเห็นแต้มนี้ครับ <laughs> จังหวะนะครับ นี่แหละครับคนเราหน้ามืดนะครับ ไม่น่ามีปัญหากระดานนี้เป็นของเราเจอกันในกระดานที่2 EP หน้าครับผม สวัสดีครับ